สามโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้าปลา นิพาประดิษฐ์ขำเช้าวันนี้ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ โพสต์แรกนะคะจาก เฟซบุ๊ก น้าปลาค่ะ เบลอว่ารักแทบ พร้อมใส่เครื่องหมายเท่ากับเตรียมบินจ้า เจอกันที่ร้อยเอ็ดก่อนบุรีรัมย์ ต่อด้วยโพสต์ที่สองนะคะน้าปลาก็ได้แชร์คลิปนะคะจาก YouTube ของน้าปลาค่ะน้าปลาพาทัวร์นะคะ เป็นช่อง YouTube ของน้าปลาค่ะ ถึงร้อยเอ็ดแล้วนั่งรถตู้ไปบุรีรัมย์ต่อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ต่อกันด้วยโพสต์ที่สามนะคะ จาก เฟซบุ๊ก น้าปลาค่ะ มื้อเช้าที่ร้อยเอ็ดเมนูเด็ดร้านดังค่ะ พร้อมกับภาพนะคะ เมนูอาหารแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวของน้องไรอันนะคะ ที่เดินทางไปบุรีรัมย์ในวันนี้นะคะ มินิคอนเสิร์ตที่ห้างทวีกิจ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับพร้อมกันหรือยังคะ น้องไรอันพร้อมมากค่ะ มินิคอนเสิร์ตของน้องไรอันเริ่มที่เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงห้ามพลาดค่ะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ